อยากรู้ไหมครับว่าดวงรายวันวันนี้ ดวงของวันไหนจะมีโชคลาภมากกว่ากันนะครับผม สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพฤหัสที่ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้จะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สี่ปีมะโรงงูใหญ่นะครับผม ชนะสาเทวดาผู้ชายนะครับ วันนี้วันพระวันพระใหญ่ขึ้น สิบห้า ค่ำเป็น วัน จันทร์ซ้อนจันทร์นะครับนะเพราะว่าวันนี้เป็นถือว่าเป็นวันพฤหัสนะครับ แล้วก็นะเป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำด้วยนะครับ ส่วนใหญ่แล้ววันนี้นะจะเป็นวันที่เราจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน คนที่ชมทาง TikTok และทุกแพลตฟอร์มสามารถนะครับ กด save กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทาน คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่า น้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ ดูดวงส่วนตัวนะครับ มีค่าเปิดดวงชะตากับอาจารย์อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ใครสนใจที่อยากจะสอบถามลึกๆนะครับ ดวงการงานการเงินความรักนะครับ และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมนะสามารถโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของ TikTok นะครับ หรือแพลตฟอร์มอื่นที่คุณรับชมไว้เอาไว้ได้เลยนะครับผมสีนำโชคดึงดูดการเงินนะครับ โชคลาภของวันนี้นะครับ ได้แก่สีชมพู สีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีแดง สีที่ดึงดูดในเรื่องของการงานจะเป็นสีฟ้า สีอุปถัมภ์ดวงคือสีเขียวนะครับ และสีแดงเช่นเดียวกัน แต่สีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีม่วงนะครับ เลขนำโชควันนี้ได้แก่เลข ห้า เลขหก เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสอง เลขสี่ และเลขเก้านะครับผม อ่ะสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด วันนี้อาจารย์อยู่กับพลังงานไพ่ของไพ่ Radiant Rider Tarot นะครับผมอ่ะนะครับ อ่า ใครที่นะชมจนจบแล้วกดไลค์กดใจกดแชร์ ขอให้มีแต่โชคลาภมีแต่ความรุ่งเรืองร่ำรวยท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่อัศวินดาบ วันนี้กิจการงานของคุณนั้น มักจะเต็มไปด้วยความเร่งรีบต้องนะครับ ไวในการทำงานนะครับนะอย่าปล่อยโอกาสเอาไว้การเงินก็เช่นกันต้องออกแรงต้องลุยเองถึงจะได้เงินสุขภาพนะครับ วันนี้ต้องหมั่นออกกำลังกายดูแลร่างกายดีๆนะครับ ความรักคนโสดรักใครชอบใครต้องรีบต้องบอกให้เขารู้นะ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักนะ คุณอาจจะทำงานเยอะเกินไปต้องหันกลับมาเอาใจใส่ครอบครัวบ้างนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภ ให้ไหว้พระปางถวายเนตรทำบุญถวายสังฆทานยานะครับ เติมน้ำมันตะเกียงเติม ค่าน้ำค่าไฟวัดก็จะช่วยเสริมโชคลาภได้เป็นอย่างดีท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ วันนี้ได้ไพ่ โอ้โหนะฮะได้ไพ่ The Devil นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณต้องระวังในเรื่องของ อ่าการจะถูกหลอกหรือจะมีปัญหาขัดแย้งกับ เพื่อนร่วมงานจะถูกใส่ร้ายวันนี้คุณต้องหนักแน่นมั่นคงนะครับผมการเงินก็เช่นกันวันนี้อย่าลงทุนเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมเก็บเงินเอาไว้ก่อนสุขภาพระวังในเรื่องของ กระเพาะปัสสาวะอักเสบโรคทางเพศหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลนะครับ ความรักคนโสดนะครับวันนี้มักจะเจอคนที่มาหวังเพียงแค่ one night stand หรือว่านะครับระวังเจอคนมีเจ้าของคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักให้ระวังคนมายุมาแหย่ให้ความรักของคุณนั้นผิดใจกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไปอาบน้ำมนต์นะครับไปทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวงไหว้พระปางห้ามญาติก็จะไป ดวงดีกันบ้างนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันนี้ได้ไพ่ เจ็ด เหรียญเจ็ดเหรียญนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นค่อนข้างจะดูเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะต้องทำเองนะครับงานหนักนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็เข้มแข็งการเงินก็เช่นกันวันนี้กว่าจะได้เงินมานั้นต้องเหนื่อยไม่ตกไม่ได้ตังค์นะครับสุขภาพนะฮะวันนี้ให้บำรุงร่างกายกันหน่อยพักผ่อนบ้างนะครับความรักคนโสดนะวันนี้ดูอึดอัดดูขัดเคืองใจยังไม่ค่อยสำเร็จ คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้นนะครับให้ระวังนะครับความเหนื่อยล้าหรือความอ่อนล้ากับปัญหาที่เข้ามาวันนี้ขอพรขอโชคลาภ ให้ไหว้นะครับพระปางไสยญาตินะครับแล้วก็ อย่าลืมไปทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวงต่อดวงชะตากันด้วยนะครับก็จะดีท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนนะครับ ได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะครับเป็นไพ่แห่งโชคลาภวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะฮะจะได้รับงานที่ดีนะครับสิ่งดีๆเข้ามานะ วันนี้การเปลี่ยนแปลงจะดีขึ้นการเงินก็เช่นกันวันนี้จะมีโชคมีลาภการลงทุนจะได้ผลดีนะครับสุขภาพวันนี้ให้ออกกำลังกายบำรุงร่างกายกันด้วยเนาะความรักคนโสดวันนี้นะจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับคนที่มีคู่ความรักเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาท พุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับอย่าลืมถวายสังฆทานยาให้กับพระสงฆ์กันด้วยนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ โอ้โหวันนี้ได้ไพ่ อืมนะฮะเก้าไม้เท้าวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะกับกิจการงานที่คุณทำอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรู้จักกระจายงานอย่าหอบงานไว้ทำคนเดียวนะครับวางแผนดีๆการเงินก็เช่นกันวันนี้เหนื่อยหน่อยกว่าจะได้เงินนะครับ สุขภาพนะวันนี้ให้ระวังปัญหานะครับ กับการโรคภัยไข้เจ็บเก่าๆนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณยังไม่ค่อยเปิดใจให้ใครเข้ามานะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักนะคุณมักจะเหนื่อยหน่ายกับปัญหาครอบครัวอยากพักสักครู่นะต้องใจเย็นๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำความสะอาดหิ้งพระอย่าให้รกนะครับเปลี่ยนน้ำกันด้วยแล้วก็ไหว้พระปางสมาธิกันด้วยนะครับนะเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่สามดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นวันนี้ให้ระวังการทะเลาะหรือความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับวันนี้การเงินยังไม่ค่อยจะสู้ดีให้ระวังจะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายสุขภาพนะครับวันนี้นะค่อนข้างจะดูเครียดในเรื่องของอ่า การเจ็บป่วยนะครับความรักคนโสดวันนี้ยังไม่สมหวังนะครับนะความรักมักมีปากมีเสียงกันคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักให้ระวังการทะเลาะหรือว่าการพูดทิ่มแทงใจกันนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง อารัมพึงแล้วก็นะหมั่นปัดกวาดเช็ดถูหิ้งพระที่บูชาให้ดีๆนะครับก็จะเสริมดวงได้นะครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ สิบไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมนะครับวันนี้งานอาจจะต้องมีการแบกภาระแบกปัญหางานหนักเหนื่อยแต่ว่านะทำอะไรก็ดีไปหมดการเงินก็เช่นกันวันนี้นะฮะ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับนะมือขึ้นนะสุขภาพนะครับวันนี้ให้บำรุงร่างกายดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับความรักคนโสดให้ระวังปัญหานะเพราะคุณทำงานเยอะเกินไปเคร่งเครียดเกินไปนะครับเลยยังไม่สมหวังเรื่องความรักคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยลงรอยกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาใจใส่กันบ้างนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกไหว้พระภูมิเจ้าที่ทำความสะอาดที่บูชาก็จะดีขึ้นครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับนะใครกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ขอให้มีโชคลาภขอให้ร่ำรวยครับสวัสดีครับ